นี้ลูกค้ามาจาก TikTok นะครับ ดูคลิปใน TikTok แล้วก็ติดต่อสอบถามมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่งเอามาเมื่อกี้นะครับเขาบอกจักรเขา เ, เย็บไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี่เนี่ยดูนะครับ มันมีหลวมหลายๆจุดนะครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับ ตั้งศูนย์ให้ใหม่ ใบมีดก็ไม่คมนะครับ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าต้องการมอเตอร์ด้วยหนึ่งชุดนะครับ มอเตอร์ เดี๋ยวจัดให้ด้วยหนึ่งชุดนะครับ ใบมีดเปลี่ยนแล้วนะครับใบมีด ลองตัดได้ดูเอานี่ ครับ นี่ก็ดูแลน้ำมันหน่อย หยดน้ำมันให้นิด มาลองกันเลยครับ ลองกันเลยครับนี่ ดูฝีเข็มนะครับ นี่ฝีเข็มเอาดูข้างล่างครับนี่ สวยงามเลยครับโอ้นี่ไม่กระโดดเลยนะครับหยาบ เอาเสร็จเรียบร้อยออกมาสวยงามครับ นี่สวยเลยครับ จักรก็สวยฝีเข็มก็สวยนะครับตรงนี้ โอเคครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดต่อมาจากทาง TikTok นะครับ ขอบคุณครับ